สวัสดีค่ะ วันนี้นิยาม นำเสนออาหารเบาๆยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้นใส่หมูยอใส่หมูสับหมูยอยังไม่ได้ลวกนะคะ แล้วก็หมูสับเรายังไม่ได้ลวกตอนนี้เราก็จะมาหั่น เราจะมาซอยหอมแดงก่อนนะคะ วันนี้เป็นอาหารเบาๆจ้า เมนูนี้นานมากแล้วไม่ได้กินนะคะ ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นแบบธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันเลยนะคะง่ายๆจ้ะ โอเค ใส่นี้ไว้ก่อน หอมแดงซอยตามด้วย พริก ขี้หนู พริกขี้หนูซอย พริกขี้หนูซอย ก็จะกินไม่เผ็ดเยอะนะคะใส่พริกแค่ไม่ถึง10 เม็ด ส่วน วุ้นเส้นเราก็ แช่น้ำไว้แล้วนะคะ อันนี้คือวุ้นเส้นที่เราแช่น้ำไว้นะคะวุ้นเส้น แช่น้ำไว้แล้วนะคะ แล้วก็จะมีหมูยอเดี๋ยวเราจะหั่นหมูยอนะคะ เราจะหั่นหมูยอเตรียมไว้ หมูยอใส่หมูยอ วันนี้ไม่มีหอมใหญ่จ้ะใส่หอมแดงเข้าไป ใส่หอมใหญ่ หอมแดงไม่มีใส่หอมใหญ่ไม่มีใส่หอมแดงนะคะเครื่องของเราก็จะมีประมาณนี้ใส่ ผักชีเข้าไปนะคะใส่ผักชีไม่มีขึ้นช่ายจ้ะ ขึ้นช่ายไม่มีนะคะ เราก็จะใช้ผักชี เราก็จะใส่ผักชี ส่วน <coughs> หมูกับวุ้นเส้น หมูยอเราจะลวกไปพร้อมกันเลยนะคะ แล้วเราจะมาหั่นยาวหน่อยนะคะ ส่วนรากมันเราก็เก็บไว้ทำต้มจืด เก็บไว้ทำพะโล้ได้จ้ะ เอาไว้นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาลวกเส้น มาลวกเครื่องต่างๆก่อนจ้า ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ <coughs> เราจะใส่หมูลงไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเวลามันเดือดแล้วมันจะแข็ง ต้องใส่ไปก่อน จะได้ละลายได้ ก็จะใช้กระทะนี่แหละยำเดี๋ยวลวกก่อน นะคะ โอเคเดือดแล้วใส่ วุ้นเส้นกับ หมูยอลงไปลวก จะใช้กระทะนี่แหละยำ ยำวุ้นเส้นง่ายๆจ้าเมนูนี้ไม่ได้ทำมาหลายปีแล้วนะ ไม่ได้ทำมา2 ปี 3 ปีได้ละ ยำวุ้นเส้น ไม่ได้กินมานานเลยนะคะ วันนี้นึกอยากจะกินยำวุ้นเส้น สูตรง่ายๆเลยจ้า แค่นี้ก็ใช้ได้ละ ปิดไฟได้เลยจ้า เทน้ำออกนะคะ มาจ้าเรามาทำกันเลยนะคะใส่ลงไป ยังร้อนๆอยู่นะคะ ยังไม่เย็นเลยจ้า จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาเข้าไป ใส่ประมาณนี้ก่อน ตามด้วยน้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทราย สัก2ช้อนชา สัก2ช้อนพอดีนะคะ ใส่ชูรสไปหน่อยนึงชูรสนิดนึงนะคะโอเค ตามด้วย น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดอง สัก2ช้อนพอ น้ำกระเทียมดอง ใส่น้ำมะนาว น้ำมะนาว สัก 3-4 ช้อน 1 2 3 4 ช้อนก่อน จากนั้นใส่เครื่องลงไป พริกหอมแดง ตามด้วยถั่วลิสง ใส่ถั่วลิสงเข้าไปนะคะ โอเค ยำก่อนนะคะ ยำก่อนนะคะ ร้อนมากเลยนะคะ ร้อนมากเลย ใช้มือไม่ได้นะคะ ร้อน เดี๋ยวก็ใส่ผัก เดี๋ยวชิมดูก่อน คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ชิมดูก่อน ชิมดูก่อนนะคะ รสชาติพอดีเป๊ะ รสชาติพอดีเป๊ะเลยไม่ต้องเติมอะไร จากนั้นใส่ผักชีลงไป รสชาติพอดีเป๊ะเลยนะคะ พอดีพอดีเลยรสชาติ เสียดายเอามือขยำไม่ได้ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า ง่ายๆนะคะ ยำวุ้นเส้นง่ายๆจ้ะ ขยำให้เข้าเครื่องก่อน แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆนะคะยำวุ้นเส้น อร่อยมาก โอเค ใส่จานได้เลย ใส่จานได้เลยนะคะ ขอใส่จานก่อน ใส่จานได้เลย วันนี้นำเสนอยำวุ้นเส้นง่ายๆนะคะ ยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นง่ายๆจ้า อร่อยมาก แซ่บนัวมาก เมนูง่ายๆจ้ะ วันนี้นำเสนอยำวุ้นเส้นง่ายๆจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ